เจ็ดทักษะที่ไม่มีไม่ได้ ถ้าคุณอยากอยู่รอดในอนาคต คุณรู้ไหมว่าภายในไม่กี่ปีนี้นะครับ ที่จะถึงนี้นะฮะทักษะที่คุณมีวันนี้อาจไม่พอให้คุณอยู่รอดในอนาคต แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าในคลิปนี้นะครับ ผมจะบอกวิธีที่คุณจะพัฒนา เจ็ด ทักษะสำคัญนะฮะที่โลกปัจจุบันนะฮะและในอนาคตต้องการ ซึ่งเป็นทักษะที่ขาดไม่ได้นะฮะอย่าลืมฟังคลิปนี้ให้จบนะ ถ้าไม่อยากพลาด นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง ในโลกที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วมาก การพัฒนาตัวเองให้ทันยุคสมัยไม่ใช่เป็นตัวเลือกอีกต่อไป แต่มันคือความจำเป็น ในคลิปนี้นะครับ คุณจะได้รู้ว่าทักษะอะไรบ้างที่จำเป็นต่ออนาคต และวิธีที่คุณจะเริ่มต้นพัฒนาทักษะเหล่านี้ตั้งแต่วันนี้ ถ้าคุณอยากก้าวนำหน้าและไม่อยากถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ทักษะที่หนึ่งครับ การคิดเชิงวิเคราะห์และการแก้ปัญหา อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ว่า เราไม่สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีคิดแบบเดียวกับที่ใช้สร้างปัญหาขึ้นมา ดังนั้นในปัจจุบันและในอนาคตที่โลกมีความซับซ้อนมากขึ้น จึงต้องการคนที่มีทักษะในการวิเคราะห์สถานการณ์ซับซ้อนได้ แล้วการคิดเชิงวิเคราะห์คืออะไร การคิดเชิงวิเคราะห์หมายถึงความสามารถในการมองภาพรวมของปัญหานะครับ แยกแยะองค์ประกอบต่างๆ แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลเหล่านั้น เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาที่มีประสิทธิภาพ ทักษะนี้นะครับไม่เพียงช่วยให้เราแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้ แต่ยังเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจและการคิดอย่างมีกลยุทธ์ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน มาดูตัวอย่างกันครับ คุณสมชาย คุณสมชายเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเล็กๆในกรุงเทพ คุณสมชายเจอปัญหาลูกค้าเข้าร้านลดลงนะฮะ หลังจากที่เกิดโควิดนะครับ เขาใช้วิธีวิเคราะห์ข้อมูลจากแอป Delivery นะฮะ เพื่อดูว่าลูกค้าชอบเมนูอะไร และเขาก็เพิ่มเมนูยอดฮิตเหล่านั้นนะฮะ ในโปรโมชั่น ส่งผลให้ยอดขายฟื้นตัวขึ้นใน สาม เดือน ตัวอย่างที่สองนะครับ คุณอรไทยครับ คุณอรไทยเนี่ยเป็นพนักงานบัญชีในบริษัทเล็กๆนะฮะ เมื่อระบบบัญชีมีข้อผิดพลาด เธอก็ใช้การวิเคราะห์ย้อนกลับครับ หรือที่เรียกว่า root cause analysis นะ เพื่อตรวจหาสาเหตุและพบว่าเป็นข้อผิดพลาดในการกรอกข้อมูลครับ พอเธอพบข้อผิดพลาดเธอก็เสนอการตรวจสอบข้อมูล สอง รอบก่อนบันทึก ซึ่งช่วยลดความผิดพลาดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว วิธีการพัฒนาทักษะในการคิดนะฮะและวิเคราะห์แบบง่ายๆนะฮะได้แก่ฝึกตั้งคำถามครับนะเมื่อเจอปัญหาให้ถามว่าทำไมนะฮะซ้ำกันอย่างน้อย ห้า ครั้งนะฮะเพื่อให้เราสมองเนี่ยคิดหาสาเหตุนะครับหรือว่าฝึกการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะฮะ ฝึกวิเคราะห์และการแก้ไขปัญหาเล็กๆ เช่นการจัดการเวลาหรือการวางแผนการเดินทางนะหรือว่าอ่านและทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับ critical thinking นะฮะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่แนะนำให้อ่านก็คือ Thinking Fast and Slow นะฮะซึ่งจะช่วยให้เราเป็นคนที่คิดเก่งขึ้นนะครับ หรือว่าเล่นเกมที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์นะฮะลองถามตัวเองว่าสมมุติว่าถ้าคุณเผชิญปัญหาใหญ่ๆเนี่ยคุณจะจัดการมันยังไงนะฮะลองจินตนาการดูนะครับ มาดูทักษะที่ สอง ครับ ความสามารถทางดิจิทัล หรือว่า Digital Literacy นะฮะ บิล เกตส์เนี่ยกล่าวไว้ว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะเกิดขึ้นจากการทำให้มันเข้ากับชีวิตประจำวันนะจนเราแทบไม่สังเกตว่ามันมีอยู่ คือความเข้าใจ เอ ไอ นะ Data Analytics นะการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันเป็นข้อได้เปรียบของคนคนหนึ่งถ้าเกิดรู้ในเรื่องนี้นะฮะแล้วความสามารถทางดิจิทัลเนี่ยมันคืออะไรมาทำความเข้าใจกันก่อนนะความสามารถทางดิจิทัลก็คือการเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ครับเช่นการจัดการข้อมูล การใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ หรือว่าการทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ในโลกดิจิทัลเนี่ยที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว คนที่มีทักษะนี้นะครับจะสามารถปรับตัวได้ไว และใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการสร้างความได้เปรียบครับ มาดูตัวอย่างนะฮะคุณวสันต์นะฮะคุณวสันต์เนี่ยเขาเป็นช่างไม้ครับที่หันมาใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ครับ คือก็เปิด Facebook Page นะฮะแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์ที่เขาทำเองเนี่ยมาขายผ่าน Facebook ของเขานะฮะคือพูดง่ายๆเขาเรียนรู้นะการใช้ออนไลน์แพลตฟอร์ม เรียนรู้การยิงโฆษณาออนไลน์ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอนะฮะที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ส่งผลให้เขาเนี่ยได้ออเดอร์เพิ่มจากต่างจังหวัดนะฮะนอกเหนือจากขายในพื้นที่ในละแวกบ้านเขานะฮะมาดูตัวอย่างที่สองครับ คุณพิมพ์ครับ คุณพิมพ์เนี่ยก็คือเป็นแม่บ้านนะฮะแล้วก็ทำอาหารเองนะฮะขายอาหารเองที่บ้านนะฮะเขาเรียนรู้วิธีการใช้แอป Delivery เช่น Grab นะหรือว่า Robinhood นะแล้วก็สร้างเมนูในระบบนะฮะแล้วก็โปรโมทให้คนสั่งอาหารทางออนไลน์นะส่งผลให้ยอดขายของร้านอาหารของเธอเนี่ยเพิ่มขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่สามารถขายหน้าร้านได้ วิธีการพัฒนาทักษะด้านนี้นะครับก็คือต้องเรียนรู้เครื่องมือใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะเช่น Google Analytics นะ Canva นะหรือว่าการเขียนโค้ดเบื้องต้นนะครับหรือว่าเข้าอบรมนะทั้งในออฟไลน์แล้วก็คอร์สออนไลน์เกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยซึ่งมีให้เลือกมากมายนะครับมีทั้งคอร์สฟรีแล้วก็ที่เสียค่าใช้จ่ายนะหรือว่าทดลองใช้งานจริงนะลงมือสร้างโปรเจกต์เล็กๆเลยเช่นการสร้างเว็บไซต์ง่ายๆนะหรือว่าการออกแบบกราฟิกนะด้วยโปรแกรมง่ายๆที่มีอยู่ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตนะฮะประเด็นที่ผมอยากจะพูดก็คือคุณพร้อมที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆพวกนี้หรือเปล่านะเพื่อสร้างโอกาสในอาชีพของคุณ ทักษะที่ สาม ครับ การเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ lifelong learning นะ เฮนรี่ ฟอร์ด นะเจ้าพ่ออุตสาหกรรมของสหรัฐอเมริกากล่าวไว้ว่าใครก็ตามที่หยุดเรียนรู้ถือว่าแก่ครับ ไม่ว่าจะอายุ ยี่สิบ หรือว่า แปดสิบ แต่คนที่เรียนรู้อยู่เสมอเนี่ยจะคงความหนุ่มสาวนะนี่คือคำพูดของเฮนรี่ ฟอร์ดนะครับ โลกเราเนี่ยเปลี่ยนทุกวันครับ คนที่ปรับตัวได้คือคนที่อยู่รอด คราวนี้มาดูซิว่าไอ้การเรียนรู้ตลอดชีวิตเนี่ยมันคืออะไร การเรียนรู้ตลอดชีวิตคือความสามารถและความตั้งใจนะฮะที่จะพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องในทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การอัปเดตความรู้ในสายงาน หรือการปรับตัวต่อเทรนด์และความเปลี่ยนแปลง ทักษะนี้คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้คุณอยู่รอดนะและก้าวหน้าในโลกที่ไม่หยุดนิ่ง มาดูตัวอย่างกันครับ คุณมานะ คุณมานะเนี่ยเขาเป็นคนขับแท็กซี่ครับ เขาใช้เวลาว่างในช่วงรอผู้โดยสารเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษครับ เขาเรียนผ่านอะไร เรียนผ่านแอป Duolingo นะฮะ เพื่อให้การสื่อสารกับนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ดีขึ้น เมื่อเขาสื่อสารได้ดีขึ้น เขาก็มีโอกาสได้ทิป มีโอกาสได้งาน แล้วก็ได้รับการรีวิวดีๆในแอปจองแท็กซี่ครับ ตัวอย่างที่สองครับ คุณชาริตานะฮะ เป็นแม่บ้านนะ แล้วก็ชอบทำเบเกอรี่ เธอเรียนรู้จาก YouTube ครับ แล้วก็สมัครคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการทำขนมปัง จนเริ่มรับออเดอร์จากเพื่อนบ้านนะฮะ คราวนี้การพัฒนาในเรื่องการเรียนรู้เนี่ยก็คือต้องตั้งเป้าหมายก่อนครับ ตั้งเป้าหมายการเรียนรู้รายเดือนนะฮะ เช่นอ่านหนังสือหนึ่งเล่มหรือว่าเรียนทักษะอะไรใหม่ๆสักหนึ่งอย่างนะฮะ แล้วก็สร้างนิสัยเรียนรู้จากการฟังนะ เช่นฟัง Podcast นะตอนเช้าๆนะ หรือว่าหนังสือเสียงระหว่างเดินทางตอนขับรถหรือว่าตอนอยู่บนรถโดยสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็การเข้าร่วมกลุ่มหรือว่าชุมชนผู้เรียนรู้ในเรื่องที่สนใจร่วมกันนะ เช่นกลุ่มหนังสือหรือว่าชุมชนออนไลน์ในหัวข้อที่คุณสนใจนะครับ ลองถามตัวเองสิครับว่าสิ่งใหม่ที่คุณเรียนรู้ครั้งสุดท้ายคืออะไร และมันช่วยพัฒนาคุณอย่างไร ทักษะที่สี่ครับ ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขากล่าวว่าความคิดสร้างสรรค์นะฮะคือการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกัน หรือที่เขาใช้คำว่า connect the dot ทักษะนี้นะครับเป็นทักษะที่ช่วยให้คุณโดดเด่นในโลกที่ทุกอย่างเหมือนกัน ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยคือความสามารถในการมองเห็นสิ่งที่แตกต่างและนำเสนอไอเดียใหม่ๆที่ยังไม่มีใครทำมาก่อน การมีนวัตกรรมหมายถึงการนำความคิดสร้างสรรค์เหล่านั้นมาใช้จริงนะเพื่อแก้ปัญหาหรือสร้างสิ่งใหม่ที่เพิ่มคุณค่า มาดูตัวอย่างนะฮะคุณยุทธนานะฮะเป็นเจ้าของร้านกาแฟ คุณยุทธนาเนี่ยเขาคิดสร้างเมนูใหม่ฮะโดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่น เช่นกาแฟ ผสมผลไม้เมืองร้อนนะฮะซึ่งได้รับความนิยมแล้วก็ดึงดูดลูกค้าใหม่ๆตัวอย่างที่สองนะฮะคุณธัญญานะครับคุณธัญญาเนี่ยเป็นคุณครูในชั้นประถมนะฮะเธอก็ได้ออกแบบเกมการเรียนการสอนนะฮะให้เด็กๆเล่นนะครับเช่นเกมคณิตศาสตร์นะฮะที่ใช้สิ่งของรอบตัวเนี่ยในห้องเรียนนะครับเพื่อช่วยให้เด็กๆเนี่ยสนุกกับการเรียนและเข้าใจบทเรียนที่มันดูยากนะฮะได้อย่างง่ายดายนะครับการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะฮะยกตัวอย่างเช่นในทุกๆวันเนี่ยลองเขียนไอเดียใหม่ๆสินะวันละสิบข้อนะฮะเขียนไปเรื่อยๆนะฮะฝึกสมองให้คิดสิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่องนะฮะแล้วก็ลองทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคยก็คือก็ต้องกล้าๆหน่อยนะฮะเช่นลองเรียนศิลปะเรียนการถ่ายภาพหรือว่าเล่นเครื่องดนตรีใหม่ๆนะครับแล้วก็สร้างพื้นที่สร้างสรรค์อย่างเช่นในมุมทำงานของเราเนี่ยก็เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจเช่นรูปภาพนะหรือว่าไอคอนหรือว่าวัตถุที่กระตุ้นความคิดให้เราเกิดความคิดสร้างสรรค์อันนี้ก็เรียกว่าพื้นที่สร้างสรรค์นะฮะลองถามตัวคุณเองสิว่าอะไรคือสิ่งใหม่ที่คุณอยากลองสร้างในปีนี้นะครับ ทักษะที่ห้าครับการสื่อสารและการทำงานร่วมกันเจมส์ ฮูมส์นะกล่าวไว้ว่าศิลปะแห่งการสื่อสารคือภาษาของผู้นำครับความสำเร็จในยุคนี้นะฮะมาจากการทำงานเป็นทีมนะฮะการสื่อสารและการทำงานร่วมกันเนี่ยหมายถึงความสามารถในการถ่ายทอดความคิดนะฮะความรู้สึกและข้อมูลให้เข้าใจง่ายนะฮะรวมถึงการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพครับทักษะนี้จะช่วยให้การทำงานเป็นไปอย่างราบรื่นลดความขัดแย้งและสร้างความสำเร็จร่วมกันในเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นมาดูตัวอย่างครับตัวอย่างที่หนึ่งคุณกิติศักดิ์คุณกิติศักดิ์เนี่ยเป็นพนักงานส่งของครับเวลาเขาเจอลูกค้าเนี่ยที่ไม่เข้าใจขั้นตอนในการสั่งสินค้าเขาจะอธิบายอย่างละเอียดนะครับและใช้คำพูดที่สุภาพจนลูกค้าเนี่ยรู้สึกประทับใจครับและกลับมาสั่งสินค้าบ่อยขึ้นตัวอย่างที่สองครับคุณนุชนาถครับเป็นพนักงานโรงงานคุณนุชนาถเนี่ยช่วยประสานงานระหว่างทีมผลิตนะฮะและก็ทีมคลังสินค้าทำให้การส่งออกสินค้าของบริษัทเนี่ยเร็วขึ้นนะคือเธอเน้นการสื่อสารที่ชัดเจนและตรวจสอบรายละเอียดก่อนส่งงานวิธีการในการพัฒนาทักษะด้านนี้ก็คือฝึกการฟังอย่างตั้งใจครับฝึกการฟังแบบไม่ขัดจังหวะผู้อื่นแล้วก็รู้จักการตั้งคำถามเพื่อตามความเข้าใจให้มากขึ้นนะฮะหรือว่าทดลองพูดในที่สาธารณะนะฮะมีโอกาสก็เข้าร่วมกลุ่มฝึกพูดหรือว่าพูดในที่ในกลุ่มเพื่อนที่มีคนหลายๆคนนะฮะหรือว่าเข้าร่วมทีมงานหรือว่าโครงการนะฮะฝึกการทำงานร่วมกับคนที่หลากหลายนะฮะเพื่อลดช่องว่างการสื่อสารนะครับลองนึกย้อนไปในช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะแล้วถามตัวท่านเองว่าคุณเคยมีประสบการณ์ที่การสื่อสารดีๆเนี่ยช่วยให้คุณและทีมของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จไหม ทักษะที่ หก ครับ ความฉลาดทางอารมณ์นะฮะหรือว่า emotional intelligence นะฮะเดวิด คารูโซนะฮะกล่าวไว้ว่าความฉลาดทางอารมณ์ไม่ได้ตรงข้ามกับความฉลาด ไม่ใช่การใช้หัวใจชนะสมองนะแต่มันคือจุดบรรจบที่ลงตัวระหว่างสองความฉลาดก็คือความฉลาดทางอารมณ์กับความฉลาดทางสติปัญญาหรือว่า ไอ คิว นะฮะความฉลาดทางอารมณ์ก็คือความสามารถในการเข้าใจและจัดการอารมณ์ของตนเองรวมถึงการรับรู้และตอบสนองต่ออารมณ์ของผู้อื่นอย่างเหมาะสมครับคนที่มีทักษะนี้นะฮะมักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีสามารถสร้างความไว้วางใจและมีภาวะผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทีมงานมาดูตัวอย่างครับคุณวันนาคุณวันนาเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมฝ่ายขายครับเธอรับฟังปัญหาของลูกน้องของเธออย่างตั้งใจนะฮะแล้วก็ช่วยหาวิธีแก้ไขโดยไม่ตำหนินะหรือว่าตำหนิให้น้อยที่สุดเธอสนับสนุนให้ทีมทำงานด้วยความมั่นใจฮะและทำให้ทีมมียอดขายเพิ่มขึ้นตัวอย่างที่สองครับคุณสิริพรคุณสิริพรเนี่ยเป็นพนักงานต้อนรับในโรงแรมนะฮะเวลาเจอลูกค้านะฮะร้องเรียนด้วยความโกรธเธอใช้ท่าทีสงบและให้ความช่วยเหลือนะฮะจนลูกค้าเนี่ยรู้สึกพอใจครับแล้วก็กลับมาใช้บริการอีกครั้งคราวนี้วิธีในการพัฒนาทักษะด้านนี้ก็คือการรู้จักจดบันทึกอารมณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะแล้วก็สังเกตเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะฮะคือสังเกตว่าคุณรู้สึกอย่างไรและเหตุการณ์อะไรที่กระตุ้นให้เกิดอารมณ์เหล่านั้นเราก็จะสามารถจัดการกับอารมณ์เราได้ดีขึ้นนะรวมถึงการฝึกใส่ใจคนอื่นนะรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราลองมองจากมุมมองผู้อื่นเมื่อเกิดความขัดแย้งนะฮะหรือว่ารู้จักการเอาใจเขามาใส่ใจเรานะฮะหรือการฝึกหายใจลึกๆนะเวลาเราเกิดอารมณ์ที่พุ่งพล่านหรืออารมณ์ที่มันไม่สงบเนี่ยเพื่อช่วยจัดการอารมณ์ให้มันดีขึ้นให้มันสงบขึ้นในสถานการณ์ที่กดดันนะลองถามตัวคุณเองสิว่าคุณจัดการอารมณ์ตัวเองในสถานการณ์ที่ตึงเครียดอย่างไร ทักษะที่ เจ็ด ครับ การจัดการเวลาและลำดับความสำคัญ สตีเวน อาร์ โคเว นะฮะกล่าวไว้ว่าหัวใจสำคัญคือการไม่ใช้เวลาไปเปล่าๆนะฮะแต่ต้องลงทุนหรือว่าใช้เวลากับสิ่งที่มีคุณค่า การจัดการเวลาและลำดับความสำคัญเนี่ยคือความสามารถในการวางแผนจัดสรรเวลาและ Focus กับงานที่สำคัญที่สุด ทักษะนี้นะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ลดความเครียด และทำให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้น แม้ในวันที่มีงาน ล้นมือนะครับ มาดูตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะฮะคุณปรีชานะฮะคุณปรีชาเนี่ยเขาเป็นพ่อค้าตลาดนัดครับ เขาวางแผนนะฮะในการเตรียมสินค้าล่วงหน้าในแต่ละสัปดาห์ และใช้เวลาในช่วงเช้าเนี่ยจัดร้านให้เรียบร้อยอย่างมีประสิทธิภาพเลยนะฮะส่งผลให้เขาเนี่ยสามารถขายสินค้าได้มากขึ้นในช่วงเวลาเร่งด่วน ตัวอย่างที่สองครับ คุณอารีรัตน์นะฮะเป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับ คุณอารีรัตน์เนี่ยจัดตารางเวลาอ่านหนังสือนะฮะและทำงานวิจัย โดยใช้เทคนิค Pomodoro นะฮะคือเทคนิคนี้ก็คือทำงานไป ยี่สิบห้า นาที แล้วก็พัก ห้า นาทีนะทำให้เธอเนี่ยสามารถส่งงานได้ตรงเวลานะฮะแล้วก็ไม่รู้สึกเครียดเกินไป งานมีคุณภาพด้วยนะฮะวิธีการพัฒนาทักษะนี้ก็คือรู้จักเอาเทคนิคนะในการบริหารเวลาเช่น time blocking นะจัดสรรเวลาของแต่ละวันเป็นบล็อกบล็อกนะสำหรับงานเฉพาะ ซึ่งวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่อีลอน มาร์กเนี่ยก็ใช้จัดการเวลาของเขานะฮะหรือว่าวิธีอีกอันนึงก็คือเริ่มต้นวันด้วย สาม สิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะจดสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องทำทุกเช้านะฮะหรือว่าลดสิ่งรบกวนนะฮะปิดการแจ้งเตือนในโทรศัพท์นะฮะแล้วก็ตั้งช่วงเวลาทำงานแบบ Focus ครับลองถามตัวคุณเองสิว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณยังไม่ได้ทำในวันนี้ คนทุกคนนะครับล้วนแล้วแต่มีทักษะทั้งเจ็ดทักษะนี้ในตัวนะฮะแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีแต่ละทักษะมากน้อยแตกต่างกันไปนะฮะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีทักษะเด่นๆที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นค้นหาทักษะเด่นของท่านนะอาจจะมีสักหนึ่งหรือสองหรือสามทักษะเนี่ยแล้วก็พัฒนาให้มันสุดยอดไปเลยนะพัฒนาให้มันเป็นเครื่องมือในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตนะสำหรับทักษะที่ท่านอาจจะไม่ชำนาญนักก็อาจจะฝึกฝนเพิ่มเติมนะหรือว่าหาพันธมิตรที่เขาเก่ง หาเพื่อนที่เขาเก่ง หาทีมที่เขาเก่งเนี่ยมาช่วยเสริมนะในเรื่องที่ท่านไม่ถนัดนะครับส่วนท่านก็ใช้ทักษะที่ท่านเด่นเนี่ยไปช่วยเสริมเขามันก็จะเป็นการร่วมมือกันนะครับเอาพลังบวกมาบวกกับพลังบวกนะเป็นบวกยกกำลังสองนะมันจะคล้ายๆเหมือนเป็น win-win solution นะได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายครับสุดท้ายนะครับอันนี้ตอกย้ำเลยเจ็ดทักษะนี้ไม่ได้เป็นเพียงทางเลือกนะแต่เป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้ในโลกอนาคตนะถ้าคุณเนี่ยอยากอยู่รอดแล้วก็เติบโตในยุคที่ทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยในยุค เอ ไอ ในยุคดิจิทัลเนี่ยคุณก็ต้องเริ่มพัฒนาตัวเองต้องสร้างทักษะเหล่านี้ขึ้นมานะฮะก่อนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะและกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านนะและคนที่ท่านรักด้วยนะครับ
นี่คือ Strategic Man Podcast การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในการพัฒนาตนเอง